โอเคนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กันกับเกม Minecraft นะครับ Minecraft mod อะไรวะลืม เป็น mod นี่ครับ เอา เนี่ยเป็น mod เนี่ยครับ <laughs> ก็คือเป็น Minecraft นะ mod Naruto นะครับ ความจริง mod เนี้ยคือผมอยากจะทำมานานมากแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำสักทีนะครับ ก็ไม่ว่างครับผม แล้วก็ไปทำโอริสปอนแทนนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยคือใน mod โอริสปอนที่ผมได้ทำไปนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีอะไรเยอะมากมายครับผม เพราะฉะนั้นครับผมเลยขอพัก Minecraft Orispawn ไปก่อนละกันนะครับ ก็เลยจะมาทำ Minecraft Naruto ที่ผมอยากทำมานานมากแล้วนะครับ ความจริงผมอยากทำตั้งแต่แบบเปิดช่องแรกๆแล้วครับผมใน Minecraft Naruto นะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำครับผมแต่โอกาสนี้ก็ถือมาทำเลยแล้วกันนะครับใน Minecraft Mod Naruto นะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการสร้างโลกดีกว่าแล้วกันนะครับ เปิดสูตรดีกว่า เพื่อจะใช้สูตรนะครับ <laughs> โอเค กล่อง เดี๋ยวเปิดกล่องมาดูแล้วกันนะครับผม <laughs> เพื่อจะใช้ครับ โอเคครับผม ชื่อโลกว่าอะไรเนาะ Spear แมวเดียว <laughs> เอานี่แหละนะครับ เอาพิมพ์ผิดอีกโอเค นะครับผม เรามาสร้างโลกดีกว่านะ 3 2 1 ไปเลยครับผม นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการผจญภัยใน Minecraft Naruto ดีกว่าครับ ซึ่งใน mod เนี้ยผมค่อนข้างที่จะมีคนอยู่หลายคนครับ ตามเรื่องของ naruto ครับผม แต่ก็มีคนจากการ์ตูนอื่นมาร่วมด้วยนะครับใน mod นี้นะ ก็ mod เนี้ยมี ตัวละครค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ไง เกิดมาเจอเลยครับ เป็นคิซาเมะนะครับผม ซึ่งก็คือก็เป็นคิซาเมะนะครับ <laughs> โอเค ก็นั่นแหละครับผม คิซาเมะนี่เป็นฉลามใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมคิซาเมะน่าจะอยู่ใกล้ๆนี้ครับ แต่ผมไม่บวกกับคิซาเมะนะ คือใน mod เนี้ยตัวละครค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับ คือแต่ละตัวเนี่ย damage ได้แบบ <laughs> เลือด10,000ยังมีครับผม mod เนี้ย คือทุกตัวใน mod เนี้ยผมคือโหดมากนะ เพราะฉะนั้นผมยังไม่ fight กับพวกเขาแล้วกันนะครับ โดยเฉพาะไอคิซาเมะเนี่ยครับ น่าจะโหดโหดมากมาย โอเค ซึ่งผมว่าคิซาเมะน่าจะอยู่ในน้ำนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ปล่อยคิซาเมะไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ของฟรี <laughs> ของฟรีจากการเปิดกล่องพวกนี้มานะครับ เอามาครับเป็นขวานก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวนะ ผม คราฟขวานมานี่ ขวานจ๋า ขวาน โอเคครับผมได้ขวานมาแล้วนะ แล้วก็คราฟดาบมาด้วยนะครับผม เพื่อจะใช้ดาบนะครับ <laughs> ดาบไม้มันทำอะไรได้วะเนี่ย โอเค เอามาก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บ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  ไม่พังด้วย โอเค พังไปแล้ว เดี๋ยวผม เอ้า คิดเซอร์ไม่หายไปแล้วครับผม สงสัยมันว่ายน้ำหนีไปแล้วนะครับ โอเค รู้สึกว่าแถวนี้จะเป็นเกาะนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะอยู่แถวเกาะแล้วกันนะครับเพราะว่า หรือว่าเอาไงดีวะ แถวนี้จะเป็นเกาะนะครับ แถวเกาะมันก็ทำได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าอันนี้มาเป็นมอดนารูโตะอ่ะ ถ้าอยู่บนเกาะนี่ <laughs> มันจะยังไงวะเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยว อยู่บนเกาะก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วค่อยย้ายไม่ใช่ย้ายบ้านสิแล้วค่อยออกเดินทางไปหาเกาะอื่น ผมก็ออกเดินทางไปหาเกาะอื่นเลยดีกว่าแล้วกันนะครับ เพราะว่าถึงอยู่บนเกาะไปแล้วก็คงไม่เจอตัวอะไรใหม่ๆเพิ่มหรอกนะครับผมโอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องตัดไม้ตามหลักสูตรของ Minecraft ปกติก่อนแล้วกันนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บพังสินาย โอเคผมแม่รู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดีอย่างมากยิ่ง <laughs> นะครับในการมาทำ mod นารูโตะใช่ใช่ผมเห็นตรงนี้ด้วย เห็นไหมครับตรงที่มันขั้นระหว่างกลางอะครับระหว่าง หัวใจกับหลอดอาหารนะครับผมว่าน่าจะเป็น จักระของเรานะครับโอเคน่าจะเป็นอย่างนั้นนะแล้วก็วิธีคราฟของก็เท่าที่ผมจำได้นะครับผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอลองเปิดดูหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวขอตัดไม้ก่อนแล้วกันนะครับผม <laughs> ตัดไม้ก่อนได้เปรียบ ของนะครับของที่มีครับก็ไม่ค่อยเยอะนะ ส่วนมากจะเป็นพวกคาถาเอามากกว่านะ เอาจริงพวกแบบ เนตรวงแหวนเนี่ยผมอันนี้คืออะไรเนี่ยเป็นแมปอ่ะ ไม่สนใจนะครับโอเค นี่ไงชุดของพวกไหนวะเนี่ยโอ้โห ใช้อ๋อแบ็กวูนะครับแล้วก็เกาะเดมอน อ่ะอันนี้อะไรวะเนี่ย นี่ไงอันนี้คือ body figure มันคืออะไรครับเดี๋ยวต้องลองคราฟดูนะครับแต่ว่าคราฟก็ไม่ได้ยากนะเพชร3เม็ด emerald 3เม็ดแล้วก็ทอง3เม็ดนะครับผม แต่ mod เนี้ยผมว่าของน่าจะหายากอยู่นะครับโอเค diamond Minecraft diamond Minecraft โอ้โห เท่เหลือเกินโอเค หมดแล้วมั้งเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นพวกหมดเซียนนะครับต้องค่อยศึกษาอีกทีทีหลังนะครับผม เอาไปนว่าเดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องตัดไม้เอาชีวิตรอดตามหลักสูตรของ Minecraft ก่อนแล้วกันนะโอเค เดี๋ยวเราเริ่มจากการตัดไม้เลยแล้วกันนะครับผม อู้สบายใจ <laughs> มาตัดไม้เล่นนะครับโอเค <laughs> ไม่มีใครเกิดใช่ไหมเฮ้ยไก่ ใช่ใช่ มันมีดาบให้บอกว่าวะดาบ ผมว่าไม่น่าจะมีดาบว่ะน่าจะเป็นพวกคาถาเอาเลยอะ ซึ่งคาถาก็นั่นแหละนะครับ <laughs> คงจะมีวิธีหาของมันอยู่นั่นแหละนะครับผมแต่ผมก็หาไม่เป็นนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยศึกษาจริงจังอีกทีทีหลังนะครับผมโอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องตัดไม้ตามสะดวกสบายไปก่อน เดี๋ยวเอาไปสักครึ่งหนึ่งแล้วกันนะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวรอ เอาไปสัก40อันก็พอนะโอเค ตัดไม้เพิ่มสักหน่อยนะครับผม เดี๋ยวพอผมตัดไม้เสร็จก็ว่าจะไปเดินดูสำรวจทางด้านนู้นนะครับโอเคเดี๋ยวตัดไม้ก่อนแล้วกันนะ อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคครับผมพอแล้วมั้ง38อัน นะครับไม่น่าต้องใช้เยอะอะไรมากมายมักมีสีสุก อันนี้ก็ยังมีอีกนะครับผมโอเคเดี๋ยวลองเดินเดินดูเกาะนี้หน่อยแล้วกันนะครับอ่ะกินแอปเปิล <laughs> ไม่ใช่แอปเปิลโอ้ยกินขนมปังหน่อยนะครับผมด้วยความอร่อยอย่างมากมาย โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มหลักสูตรของ เนี่ยผมเป็นนินจาจริงไหมเนี่ยนี่โคตรช้าเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวลองเดินดูไปเรื่อยๆนะครับคงจะมี สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าทางตัน ถ้ามันตันอ่ะผมว่าจะ ออกเดินทางนะครับผมเพราะว่าถึงอยู่เกาะเล็กๆไปก็คงเฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ยใครอ๋อ อาคานิอุ <laughs> เดี๋ยวอาคานิอุ มันพีชดีกว่า <laughs> ไอ้วันพีชมาไงเนี่ยโอ้โห mod นี้นี่มีตัวละครวันพีชด้วยครับมันคือ mod อะไรวะเนี่ยมันใช่ mod นารูโตะไหมเนี่ยโอ้มีตัวละครวันพีชด้วยครับอาคานิอุเลือด400เอาไงวะอาคานิอุก็ โหต่อให้เป็นอาคานิอุผมก็สู้ครับมาสู้กันอาคานิอุ อาคานิอุอาคานิอุตีไม่เข้าตีอุ้ยอย่ามาสู้กันโอ้โหเร็วมากเร็วมากอย่าอาคานิอุอย่าเราก็เป็นเพื่อนกันมานานอย่าอาคานิอุอย่าเข้ามาอย่าเข้ามามาสู้กันอุ้ยอุ้ยอย่าเร็วอย่าเร็วอย่าเร็วอุ้ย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 โอ้ damage ก็ไม่แรงนะครับผมแต่เลิกเร็วนี้สุดติ่งกระดิ่งแมวเอาอยู่วะอาคานิอุ พอเลิกเลิกเลิกไม่เลิกไม่เลิกเว้ยไม่เลิกเว้ยไม่เลิกเว้ย ไม่เลิกเว้ยไม่เลิกเว้ยไม่เลิกเว้ยเอาดิวะอาคานิอุก็สู้ดิวะเอาวะเอาวะเอาวะตายตายดิวะตายดิวะเออแล้ว300พอ ทีไอ้ชายโอเค แม่ลงน้ำไม่ได้สิอาคานิอุ ไม่ใช่ดิอาคาอินุเออมันชื่อนี้นี่ว่ะโอเคมาสู้กันดักไม้ต่อให้ข้าจะดักไม้ข้าก็ฆ่าเจ้าได้นะเพื่อน มาสู้กันไอ้ชายไอ้ชายตายตายดิวะตายดิวะแบบนี้นะขอเวลานอกกินอาหารแป๊บ <laughs> โอเคสู้ต่อสู้ต่อมาสู้กันต่อเอาจะวิ่งเร็วไปไหนเนี่ยโอ้โหแลบเหลือเกินเนี่ยมาสู้เอาตกน้ำแล้วตกน้ำแล้วยังไงโอ้ใจเย็น แม่ดับแก้พังแล้วครับแป๊บนึงนะ ผมไม่รีบครับผมชิวๆครับนี่เฮ้ยมันลงน้ำได้เหรอวะเอาลงน้ำลงน้ำนี้ก็เสร็จเลยครับเสร็จเลยครับลงน้ำนี้เอายังไงครับเข้ามานี่ โธ่กากนี่ว่ากากนี่ว่า <laughs> มาสู้กันเอ้ยเอ้ยอย่าเข้ามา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 แป๊บหนึ่งขอเวลานอกก่อนเวลานอกจ๋า ให้ผมขอเวลานอกนะพี่คานิอุพี่โอเคมาขอเวลานอกเรียบร้อยมาสู้กันอีกทีไออาคานิอุเลือด400มาสู้กัน คิดว่ามันจะเก่งกว่านี้เนี่ย <laughs> คือ damage เขาน้อยมากครับผมตีผมเข้าแค่หนึ่งหลอดเองนะครับผมอ่ะโอเค ก็ปล่อยมันว่ายมาแล้วก็โดนเราตีไปนะครับแม่ช่างจัดการง่ายเหลือเกินไอเจ้าอาคา อาคาอินุเนี่ย <laughs> โอเค ว่าแต่ว่าตัวมันพิษมาไงวะเนี่ย โอ้ช่างเถอะนะครับ อ่ะเอาไม่มาด้วยเอา คือใน mod คือใน mod วันพีซนะผมมันไม่มีตัวละคร ช่างเถอะนะเอาไว้ว่าเดี๋ยวเรามาจัดการอาคาอินุก่อนแล้วกันนะ ทำไมไม่แวะเข้ามาฮะอาคาอินุโอเคมาสู้กันอีกทีมา ทำไมมันกากจังวะเนี่ย <laughs> โอเคครับมันกากก็ดีแล้วครับผม ถ้ามันโหดนี่ผมอาจจะตายได้ภายในหมัดเดียวเลยนะครับโอเค เอ๊ะมันไม่ขยับเลยว่ะดูดิ โอเคเอ้ยสู้แล้วครับสู้แล้วครับมาสู้กันไอ้ชายเอ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยวเผื่อตบของเผื่อตบของ มาเผื่อตบของต้องตีจากตูด มาเราอยู่นี่นายปึ๊บ อ่ะปึ๊บอ๋ออย่าพึ่งดินายปึ๊บ โอเคไม่ drop ครับผมเลือดตั้ง400ค่าเสร็จไม่ drop อะไรเลย เฮ้ยช่างเถอะนะครับอ่ะ โอ้โหเปิดมาปุ๊บไม่เจอกับอาคาอินุเลยนะครับผมตัวละครในวันพีซนะครับ <laughs> แต่ไม่เจอกับตัวละครในนารูโตะนะครับก็เจอนี่หว่าไอคิสเมะเนี่ย เดี๋ยวขอ craft ดาบเพิ่มแล้วกันครับรู้สึกว่าดาบไม่น่าจะพอนะครับผมโอเคเอากล่อง craft กลับไปด้วยดีกว่านะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จะลองเดินเดินต่อไปสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เอ๊ะแล้วคาถามันใช้ไงวะเนี่ยมันดู ปุ่มได้ปะปุ่ม อันนี้ปะคาถาเนี่ยไม่ใช่อันนี้เป็น text screen F2 อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> อ๋อเป็นปุ่มปกตินะครับผม โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอเคนะครับ รู้สึกว่า ไม่น่าจะมีคาถาให้ใช้นะครับใน mod นี้นะโอเคเดี๋ยว part หน้าค่อยช่างเถอะ <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการเอาชีวิตรอดดีกว่ากันต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวลองเดินเดินดูหน่อยนะกันนะครับผมคือถ้าเกาะมาตันก็ตามที่บอกไปนะครับว่าจะไปหา เกาะใหม่นะครับโอเค เดี๋ยวผมลองดูของครับจริงจังหน่อยแล้วกันนะ อันนี้คือชุดโจนินใช่ปะชุดโจนินทำอะไรได้วะเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นอะไรเนี่ยคราฟไปด้วย งง เอาไปนว่าเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมกลับมาแล้วครับอ่ะเดี๋ยวลองขอชี้แจงหน่อยละกันครับ อันนี้ครับผมไอเนี่ยครับมันคือ <laughs> เอาง่ายๆผมไอนี่มันจะ drop จากสัตว์หางนะครับซึ่งสัตว์หางก็จะ spawn ตามแบบนั่นแหละนะครับผมอ่ะ ถือว่าชี้แจงแล้วนะครับผมว่าไอ้นี่มันหายังไงนะโอเคต่อไปก็ไอ้นี่ก็ยังไม่รู้เหมือนเดิมนะ ไอ้นี่ไงผมคือ เป็นสัมภเวสีคืนชีพนะครับไอเนี่ยครับโอเค แล้วก็ต่อไปที่ผมรู้มานะ ก็มีแค่นี้แหละนะครับ <laughs> ใช่ไอ้นี่ด้วยครับผมอันนี้เหมือนจะเป็นก็วิ่งเร็ววิ่งเร็วนั่นแหละครับก็เป็น คาถานินจาตามปกตินะครับผมโอเค ก็นี่แหละครับผมข้อมูลที่ผมไปหามานะหลักๆก็คือรู้ว่าอันนี้มันหายังไงนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราเดินทางต่อดีกว่าแล้วกันนะครับบัดดี้วัวน้อยขอค่าหน่อยเพื่อนเรียบร้อย จากการวัวน้อยเป็นหนึ่งตัวโอเค ฮะไม่ใช่เดินไปเดินมานี่ผมเจอสัตว์หางนี่ตายเลยเนี่ย <laughs> คือเลือดเยอะมากนะครับผมพวกตัวสัตว์หางนะครับโอเคคือแบบ แต่ละคนนี่แบบเลือด 7,000 8,000 ทั้งนั้นนะครับผมที่ผมไปลองหาข้อมูลมานะครับไม่ใช่หาสิไปลองเล่นมาแล้วนะครับผมในโหมดครีเอทีฟนะเมื่อกี้โอเค เดี๋ยว ตรงนี้เป็นภูเขา ควรขึ้นไปไหมลองไปดูหน่อยแล้วกันนะครับบางทีไม่แน่วันนี้เราอาจจะต้องใช้ชีวิตอยู่บนภูเขาไปสักพักหรือเปล่า <laughs> สักพักหรือเปล่าด้วยนะ คือตอนนี้ผมไม่มีคาถานินจาครับผมเลยก็วิ่งช้านะครับเดินช้าทุกอย่าง เชื่องช้าไปหมดนะครับโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาน้ำมันเหล่าวัวนี่หว่า กลัวตายจังเลยเพื่อนแป๊บนึงนะ ส่วนเกาะพวกนี้ผมก็ไม่ช่วยอะไรเลยนะครับพวกนี้น่าจะเป็นชุดของแสงอุษานะครับตามการ์ตูนนะโอเคแต่อันนี้ผมยังไม่ได้ลองว่ะช่างเถอะนะครับผมมา ตายไหมโอเคไม่ตาย แล้วไอ้นี่ครับไอ้ <laughs> ช่างเถอะ เดี๋ยว part หน้าผมว่าจะไปหา mod ใหม่มาลงอยู่นะ คือใน part เนี้ยผมมีแค่4 mod เองนะครับผมก็คือ mod แป๊บนึงนะครับไปลองให้ดูนะครับเป็น mod อยู่ไหนเนาะ mod หาย โอเคนี่ไง เป็นผิดปรับผิดไอ้บ้า ไม่ใช่ mod นี้สิ อันนี้เป็นตัว Z เดิม คือผมลง mod ผมว่าผมลง mod เพิ่มนะ ช่างเถอะนะครับผมคือใน part เนี้ยหลักๆก็จะเป็น mod ดูเลือดครับแล้วก็ เป็น อะไรวะ แล้วก็เป็น mod นารูโตะนะครับแล้วก็เป็น mod minimap นะครับผมหลักๆใน part นี้ผมก็มีแค่3 mod เองนะครับเดี๋ยว part หน้าก็จะหา mod มาเพิ่มนะครับผมโอเคแล้วผมขึ้นไปไงเดี๋ยวเนี้ยไม้มีไหมโอเคมีไม้อยู่อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยผมว่าเดี๋ยว part นี้ผมเอาชีวิตรอดบนภูเขาไปสักพักหนึ่งดีกว่านะครับ ไม่มีอาหารด้วยไอ้บ้าเมื่อกี้วัวนี่หว่าใช่ใช่ลืมฆ่าวัว ลืมไปตัวเองไม่มีอาหารกิน โอ้โหจะมืดจะด้วยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะวัวจ๋า นายต้องเสียสละให้เราแล้วซะเพื่อน เอากระตุกไอ้ชายอย่าทำกันอย่างนี้กระตุกเหรอ กลับมาก่อนไม่โอเคกลับไปแล้วผม วัวเราขอเนื้อหน่อยนะเพื่อนอย่างน้อยขอแค่วันเดียว วันเดียวเขาก็ให้แค่ชิ้นเดียวเองมาวัวเราต้องการนายเพื่อน เพื่อมีชีวิตเราต่อไปโอเคโอเคฐานโอ้โหฐานด้านบน เดี๋ยวผมเอาฐานก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ไม้มานี่ครับเป็นไม้ให้หมดเลย <laughs> เดี๋ยวบ้านไม่ได้ว่าบ้านว่าผมอาจจะสร้างในเร็วๆนี้นะครับแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยโอเคอยู่นี่ใช่ไหม เอากรรมเวรกรรมลืมครับที่ขุด โอเคครับแป๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เอามาวางไงวะลืมวางงี้นะครับเรียบร้อยขอหน่อยนะเพื่อน ชิบหายแล้วครับมืดแล้วครับ <laughs> โอ้โหยังไม่ทันทำอะไรเลยครับผมก็แค่ฆ่า คาอาคานิอาคาอินุไปคนหนึ่งครับแหมชื่อเรียกยากเกินเนี่ยโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาถ่านได้มา2เม็ดมีแค่นี้เหรอเพื่อนโอ้แค่นี้ก็เอาครับผม ต้องทำไม่ใช่ทำผิด ทำใช่ต้องทำเตาเผาด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวขุด เหล็กเพิ่มเอ้ยไม่ใช่เหล็กโอ้ยเดี๋ยวขุด หินเพิ่มดีกว่านะครับขุดไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยสบายกายสบายใจสุขกายสบายใจที่ MK ซุกี้ MK ทุยเกี่ยวไหมเนี่ยโอ้โอเคพอแล้วมั้ง17 ชิ้นเนี่ยผมขุดมาทำไมตั้งเยอะแยะวะเนี่ย โอเคเอามาทำเป็นนี่ครับเตาเผา งอเท่ เดี๋ยว หรือว่า part นี้ผมจะอยู่แถวนี้ก่อนดีวะ ไม่น่าดีครับ <laughs> เดี๋ยวเอ้ยไอ้บ้าตกโอ้โหจะตายแล้วใจเย็นใจเย็นนะเปิด monster ไว้ไปเนี่ย โอ้โหเปิด monster ไว้ด้วย ชิบหายแล้วครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับแป๊บนึงนะครับ รีบเผาดูครับไม่ไหวแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเจอซอมบี้ตบตานี่โอเคโอ้โหแสงสว่างอยากได้มานานแล้ววัวน้อยเสียสละตอนนี้เพื่อนเรียบร้อย มันช่าง ช่างเถอะนะครับโอเควัวจ๋าวัวจ๋าตายตายสิวัวตายวัวตายวัวตายไปเฮ้ยมันไก่จ๋าไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร เสียงใคร เสียงโอ้โหซอมบี้ไม่ได้เรียกไม่ได้เรียกไปไกลไปไกลซอมบี้ไม่ได้เรียกไม่ได้เรียกเลยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ไปไกลซอมบี้ซอมบี้ไปไกลซอมบี้โอเคนะไปไปเพื่อซอมบี้อย่าเข้ามาไอ้บ้าซอมบี้ไปไกลๆเลยนั่นแหละโอเคไก่จ๋า เรียบร้อย <laughs> โอเคโอเคเอาตรงนี้มีหน้าไก่อยู่ไม่ได้พลาดไม่ได้นะครับ โอเค หวังว่าแถวนี้คงจะไม่มี skeletonมาเกิดนะ <laughs> โคตรเกลียดเลยครับผมพวก skeleton เนี่ยโอเค บ๊ายบายเพื่อน ทำแป๊บเผาเนื้อไก่ไปโอเคโอเค กินเนื้อก่อนแล้วกันนะครับผม จะว่าไปผมยังไม่เจอแกะเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะเผาเนื้อเสร็จผมจะเดินทางต่อแล้วกันนะครับ ระหว่างนี้ก็ต้องขอตุนเสบียงหน่อยแล้วกัน เดี๋ยว ตรงนี้มีฐานนะผมเดี๋ยวขอเก็บฐานมันมาหน่อยแล้วกันนะครับโอเคไปเลย wooden pickaxe ปึ๊บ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 โอเคครับผม ขอตุนเสบียงหน่อยแล้วกันนะ <laughs> ขอตุนทรัพยากรเพื่อใช้ในการออกเดินทางหน่อยนะเพื่อน คือในช่วงนี้ผมว่าจะตุนทรัพยากรเพื่อที่เราจะได้ หาที่อยู่นะผมคือ อย่างน้อยก็อยากรู้ว่าตรงนี้มาเป็นเกาะหรือว่ามันเป็นพื้นที่อะครับโอเค คือจะพูดไงดีอะ คือถ้ามันเป็นเกาะอะผมแต่ถ้าผมสร้างบ้านอยู่บนเกาะอะเวลาผมจะไปผจญภัยใช่ไหมผมก็ต้องแบบขี่เรือข้ามฟากไปอะไรเงี้ยครับผมซึ่งมันลำบากนะครับโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองเดินเดินดูหน่อยละกันนะครับเผื่อจะเจอ <laughs> ไม่ใช่เผื่อจะเจอสิเผื่อจะรู้ว่าตรงนี้มันเป็นเกาะหรือว่ามันเป็นพื้นที่ดินนะครับโอเค เสร็จยังไงเพื่อน อ่ะ รออีกอันนึงนะครับ ระหว่างรอก็ ก็รอต่อไป <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ย อ่ะเรียบร้อยปึ๊บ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 เก็บอันนี้ครับ เดี๋ยวผมเอาเป็นว่าผมจะไม่ขึ้นภูเขาแล้วกันนะ เอ๊ะหรือว่าขึ้นดีวะ เอาเป็นว่าผมขอขึ้นแล้วกันนะครับ คือบนภูเขาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีสัตว์เยอะนะครับ เพราะว่าจะได้ถือโอกาสนี้เตรียมสเบียงไปด้วยละกันนะ โอเค มันขึ้นไงวะเนี่ยทางไหนวะเนี่ย โอ้ งง งงงวย <laughs> โอเค เอาไก่ไปได้ไก่ ไก่จ๋า ตายไปแซ่ อ่ะ ไม้ มันเปลืองไหมเนี่ย ไม้มาต่อทางเนี่ย โอ้ ช่างเถอะนะครับ เพราะว่าผมไม่มีอะไรให้ต่อทางแล้วนะครับ ก็ใช้ไม้ไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> โอเค ตรงนี้ขึ้นได้ไหมเนี่ย อ่ะ ปึ๊บ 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 ตรงนี้ตัน ไม่ยอม เออ นั่นแหละ เอ้ย เกือบตก ไอ้บ้า ไอ้บ้า เอ้ย เอ้ย ถ่าน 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 พลาดไม่ได้ด้วยประกาศทั้งปวง ถ่านจ๋า ถ่าน โอ้โห เยอะมาก <laughs> เยอะมาก เยอะ มันเยอะหรือเปล่า โคตรเยอะเลย2อัน เฮ้ย โอเค ไม่ เกือบตกเขา เรียบร้อยครับผม เราขึ้นมาสู่ยอดเขา แล้วก็เจอกับ skeleton 2ตัว ซึ่งเราก็จะไม่บวกกับมัน วิ่งหนี รออะไร <laughs> เป็นนินจา แต่ใช้คาถานินจาไม่ได้ ขอบวกกันตัวนี้ skeleton มาสู้กัน skeleton มาสู้กัน เอากระเด็น มาสู้กัน เออ เอาไม่ตายด้วย หายไปไหนหนอ skeleton จ๋า ช่างเถอะ ขุดนี้ดีกว่าครับผม ขุดถ่านดีกว่านะครับ โอเค เพราะว่าผมเป็นคนที่เอาถ่านนะครับผมไม่ใช่คนที่ไม่เอาถ่านนะครับ มันใช่มุกไหมเนี่ย โอ้ โอเค นั่นไง โอ้โห ตามภูเขานี่มันช่างถ่านเยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ต้องขอขุดถ่านไปหน่อยแล้วกันนะครับผม เผื่อ ไม่ใช่เผื่อสิ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องได้ใช้ถ่านนะครับผม ยังไงถ่านมันก็เป็นแร่ที่สำคัญใช่ปะเออ นั่นแหละนะครับ อ่ะ โอ้ ถ่านเยอะมากเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมขอ ทำที่ขุดเพิ่มแล้วกันนะครับ โอ้โห โดนดิ โดนสเกลยิงหัว <laughs> ไอ้ผ้าดูครับผม นี่ เท่เหลือเกิน โอเค ทำ pickaxe หินมาดีกว่านะครับผม เพื่อความขุดที่เร็วขึ้นนะครับ โอเค มันเร็วขึ้นมากปะเนี่ย เฮ้ย อ่ะ ขุดต่อไปครับผม ถ่านยังจำเป็นอยู่ครับ ในช่วงนี้ โอเค แถวนี้รู้สึกจะเป็นเขตภูเขา ไม่แน่ครับผม แถวตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่เกาะก็ได้ครับ มันอาจจะเป็นแผ่นดินใหญ่เลยนะครับผม งอ โอ้ย โอเคนะครับ อ่ะ ถ่านได้ โอ้ กดผิดอีก โอ้ ช่างเถอะ โอเค ทำไมถ่านมันเยอะมากมายเลยวะเนี่ย อ่ะ ปึ๊บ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  นี่ผมอัดคลิปมากี่ทีแล้ววะเนี่ย ดูแป๊บนึงนะครับ โอ้โห อัดมา20นาทีแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้ก็ต้องขอจบกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เพราะว่าอัดมา 20 นาทีแล้วนะครับ ใน Minecraft Naruto นะครับ ก็คือก็ part นี้ก็ที่ดำเนินก้าวหน้าครับผมก็ได้ ของมาพอสมควรนะผมได้ถ่ายมานะครับ แล้วก็ดูว่าของต่างๆมันหายังไงครับผมใน part นี้นะ โอเค เดี๋ยว part หน้าเรามาเจอกันอีกทีครับผมกับ Minecraft Naruto นะครับ แล้วก็เรื่องการอัพคลิป Minecraft Naruto ครับผม อาจจะอัพหน่อย อาจจะอัพเยอะหน่อยนะครับผม อาจจะอัพสลับกับวันพีซเลยนะครับใน Minecraft Naruto นะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีอะไรให้ผมสำรวจนะครับ โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ